สวัสดีค่ะเห็นเป็นเรื่องมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะเห็นเป็นเรื่อง
อืม
คิดถึงเจอกันทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
อ่า
เที่ยงยี่สิบห้านาทีนะคะ เวลาดีเลยนะคะ ดูพวกเราไปด้วย ทานข้าวไปด้วยอร่อยยิ่งขึ้นแน่นอนทุกคนที่บ้านเลี้ยงอะไร
ที่สุด ค่ะ น้องหมา
อ๋อ น้องหมา
ใช่
ค่ะเลี้ยงเป็นเพื่อน
ตามวัยเด็กอ่ะ
อืมอืม
มีลูกสี่คนไงก็แบบว่าแม่ขอเลี้ยงหมาหน่อยอะไรอย่างนี
อ๋ออืม้
บางทีเราเคยแบบเลี้ยงหมาอยู่กันมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปี
จ้ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วน้องเสียชีวิตไง
นั่นไง
แล้วมีความผูกพันบางคนนะเอาตรงๆนี่คือเรื่องจริงนะ
อืม ค่ะอืม
บางทีน้องหมาน้องแมวตายอ่ะ
ค่ะ
เป็นโรคซึมเศร้าเลย
เธอแม่ฉันไงคือจริงอ่ะฉันอะมีหมาก่อนหน้านี้ตัวหนึ่งเป็นพันธุ์พุดเดิ้ลสีน้ำตาลเพศผู้
เออ อ่า
เลี้ยงได้เจ็ดปีเหมือนเป็นเบาหวานไตวายตายเลยแม่เหมือนแบบไม่ไหวไปหาตัวเหมือนกันพันธุ์เหมือนกันสีเหมือนกันมาแทน
อืม อืม เออ นี่ไง
มาแต่เดี๋ยวนี้มีวิธีแก้แล้ว
ใช่คือนี่ก็งงเหมือนกันว่าในประเทศไทยเรามีแบบนี้แล้วเหรอ
อืม จ้ะ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นอย่างไรค่ะคุณขาหมาแมวของเราในวันนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม อันนั้นน่ะเนี่ยน่ารักนะ
ใครจะรู้
แต่ตาแข็งมากแมวตาแข็งมาก
ก็คือไม่ได้นอนไงเครียด
แมวไม่ขยับเลย
เออดูดิ
แมวนายแบบ
เก่งมากสั่งสั่งยังไงก็ไว้อย่างนั้นดูสิเห็นไหม
อุ๊ยแมวลายเสือ
เออ
แป๊บนึง
เหมือนมาก
เหมือนอะไรนี่ตัวจริง
ของปลอม เออดูสิ
ของปลอม
ของปลอมนี่นี่นี่
ตาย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 โอ้อย่างจริงด้วย
ใครจะรู้ว่าของปลอมอันนี้
เธอ
เอามาเลยไหม
เอามาเลยไหม
เอาเข้ามาเลยค่ะ
คุณปูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือคุณปู
นี่ค่ะ
อ๋อคนนี้คือคุณปู
นี่คุณปูนี่คุณแมวค่ะ
อ๋อคุณปูทำแมว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้นี่ศิลปะแบบนี้มันเหมือนมากๆเหมือนแมวจริงมากเขาเรียกว่าศิลปะอะไรครับคุณปูคะ
อ๋อ เออ
อันนี้ถ้าต่างชาติเรียกว่า needle felting ค่ะแต่ว่าถ้าบ้านเราบ้านเราก็เรียกง่ายๆก็คืองานปักจากใยขนแกะค่ะ
อ๋อ ก็จิเคยเห็นก็จิไปตามฟาร์มแกะเคยเห็นฟาร์มแกะแล้วก็เหมือนว่าเขาเอาขนแกะอย่างเงี้ยมาทำแบบนี้เลยคล้ายๆว่าเอาเข็มปักไปปักมาปักไปปักมาแต่ว่ามันเป็นหมาตัวเล็กๆแมวตัวเล็กๆน่ารักพวงกุญแจแต่ว่านี่ตัวใหญ่เลย
อืม
ค่ะ
อืมมันเริ่มการทำมันเริ่มจากตรงไหนฮะ
ส่วน อืม
คือตอนแรกเลยค่ะ ปูเรียนจบมาใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรไปเป็นพนักงานขาย
ค่ะ อืม
แต่ว่าระหว่างทำงานตอนนั้นนะคะไปปัดเจอลักษณะงานนี้ค่ะใน YouTube ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋
ก็เลยลอง
อืม
อ
ศึกษาดูระหว่างทำงาน แล้วก็ตอนนั้นทำงานได้หนึ่งปี แล้วก็เก็บเงินออกมาค่ะ
ค่ะ
สามหมื่นบาท
อืม
แล้วก็ลองมาฝึกทำเลย
ได้เลย
ก็ฝึกทำประมาณสามเดือน แล้วทีนี้ก็เลย มาลองเปิดเพจค่ะแต่ว่าตอนนั้นทำเป็นหัวเล็กๆนะคะ
อืมอืมอืม ค่ะ
อืมอืม
เป็นงานแฟนตาซีแบบหัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมค่ะอืม
แต่ตอนแรกมันไม่มีใครสนใจเลย แล้วก็มีฝรั่งท่านหนึ่งเขาแบบว่าเออชอบผลงานเราอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเหมาเซตนั้นไปหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้ปูมีกำลังใจมากขึ้นค่ะ
ไม่แล้ว YouTube ตอนนี้มีเยอะมากสอนทำนู่นทำนี่เยอะมากทำไมคุณปูปัดปัดไปปุ๊บอุ๊ยฉันจะทำแบบนี้ฉันจะทำแมวจากใยขนแกะ
อืม
เออคือตอนนั้นค่ะคือปูตอนเรียนใช่ไหมคะปูชอบทำงานเกี่ยวกับวัสดุอยู่แล้วเพราะว่าจบประติมากรรมมาค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
อ่ามีพื้นฐานอยู่
ใช่ค่ะแล้ว
เออ
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยพอไปเห็นบ้านเราค่อนข้าง
แล้ว
อุ๊ย
น้อยลักษณะ
อุ้ยอันนี้เหมือนมาก
อันนี้เหมือนมาก
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นรูป
เป็น portrait ค่ะนี่เป็นงาน portrait
อุ้ยเหมือนฮะ
ฮะ
แค่หัวค่ะ
เหมือนมีชีวิตเลยอ่ะดูดิ
โอ๊ยอันนี้เหมือนมาก
ค่ะ
ก็คือจริงๆอะเรามันมีฝีมืออยู่ด้วยแหละ
เหมือน ข้างในมันเลยอะคือเป็นขนแกะหรือว่าเราดันทรงเป็นทำเป็นโฟมก่อนแกะเป็นเป็นรูปเป็นร่างก่อน
คือข้างในค่ะเป็นขึ้นด้วยโครงเหล็กค่ะแล้วก็เป็นใยขนแกะแต่ว่าเป็นลักษณะใยแกนที่เขาไว้สำหรับขึ้นโครงอนาโตมีค่ะ
อื
แล้วข้างนอกที่เป็นขนเนี่ยค่ะก็เป็นขนปกติแบบนี้เลย
ม ค่ะ เนี่ยอันนี้เหมือนมากเหมือนแบบ
อันนี้ไซส์เท่าจริงเลยค่ะ
ทำคนเดียวจริงไหมนี่
ใช่ค่ะทำดวงตาเอง
จริงเหรอ
paint เองดวงตาก็ paint ด้วยสีทาเล็บอะค่ะ
อุ้ยไซบีเรียนนี่ก็เหมือนมากทำทำไมมันเหมือนแบบวันนี้
อ๋อ แต่ แต่ละตัวนี่ใช้เวลาทำนานขนาดไหนคะนี่
เอ่อถ้าถ้าเป็นตัวตัวใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
อย่างปูทำงานนี้เป็นงานประจำใช่ไหมคะ
แต่ละแต่ละแต่ละ
ค่ะ
อืม
ก็จะประมาณสิบห้าวันถึงยี่สิบวันค่ะถ้าเป็นตัวใหญ่
คนที่สั่งนี่คือเขาเหตุผลอะไร
คือจะมีทั้งทั้งทั้งที่น้องเสียไปแล้ว
มาซื้อเพราะ
อ
แล้วก็น้องยังมี
อ่า
ืม
ชีวิตอยู่ค่ะ
หลักๆเลยคือจากการที่น้องเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ใช่ค่ะก็คือเหมือนลูกค้าเขาก็จะดูแบบว่าดูเพจเรามาก่อนแล้วอาจจะเป็นปีหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะเก็บข้อมูลไว้ว่าเออ
อืมอืม ค่ะ อืม
อืม
ต้องต้องใช้รูปแบบนี้ทำแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะเขาก็จะถามว่าเออใช้รูปในการทำงานแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะจะเก็บข้อมูลไว้ก่อนพอถึงเวลา
ค่ะ
พอถึงน้องเสียแล้วอืม
เขาก็จะสั่งใช่ค่ะ น้องบางตัวก็จะมีอัฐิใส่เข้าไปในตัวด้วย
อ๋อ
เหรอ
ใช่ค่ะก็คือบางตัวเขาอาจจะลูกค้าอยากจะเอาไปสตาร์ทแต่พอมาเห็น
อ๋อ
ลักษณะเออเห็นเพจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เออแบบตัดสินใจได้ว่าเขาจะสตาร์ฟหรือว่าจะมาปักเป็นเป็นตัวขึ้นมา
อืม
อื
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเก็บพวกอัฐิอะไรอย่าง
ม
อื
เงี้ยมาให้เราใส่บางคนก็มีขนมาให้
ม ให้ผสมเป็นส่วนหนึ่งของเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วแล้วเคยมีไหมแบบว่าลูกค้ามารับแล้วมาเห็นปุ๊บร้องไห้เลยแบบเหมือนมากหรือแบบ
อืม
อินอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มีมีทุกคนเลยค่ะที่เพราะว่าตัวปูเองอ่ะปูจะไปส่งด้วยมือแล้วก็จะให้ลูกค้าเช็คดูว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยก็พอเปิดกล่องมาลูกค้าก็จะร้องไห้ทุกคนนะคะ
ว้าเหรอ อืม อืม อืมเหมือนจริงอะ
โอ้
ใช่
เนาะเหมือนกลับมาใหม่เหมือนกลับมาเกิดใหม่อะเนาะ
ใช่ค่ะ
พูดแล้วยังจะลองเลยคิดถึงหมาตัวเอง
โอ้เพราะว่าเวลาคนที่เขารักนะ
อืม
เขารักขาดใจเลยนะจูนเห็นเลยเพื่อนจูนน่ะไม่มีลูก
อืม จริง
แล้วเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วหมาแมวตายอ่ะโอ้โห
ค่ะ อืม ต้องเจอน้องตัวจริงๆไหมคะหรือว่าอยากรูปได้เลย
เอ่อ ถ้าเป็นตัวใหญ่อะค่ะอย่างเงี้ยตัวใหญ่ถ้าลูกค้าน้องยังอยู่ใช่ไหมคะปูก็
ค่ะ
จะไปวัดตัวให้ไปดูอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะถ้าเป็นตัวใหญ่
อ๋อค่ะอืมอืม ค่ะซึ่งอ่ะอันนี้เรามีวัสดุมาให้ดูว่าคุณปูน่ะใช้วัสดุอะไรทำบ้างใช่ไหมคะอันนี้อยู่บริเวณด้านหน้าเราอันนี้มันเป็นขนอะไรยังไงฮะ
อันนี้เป็นใยขนแกะที่ใช้ทำขนข้างนอกค่ะแต่ว่าตัวแกนนะปูไม่ได้เอามาค่ะ
ฟ้องเลย
อ๋อก็คือว่าไอ้ข้างนอกเนี่ยมันจะเริ่มจากขนแกะแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราก็ผสมถ้าสมมุติว่าน้องมีลายเปิดอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาสีนี้มาผสมสีนี้
ค่ะอืม อืม
ผสมกันเขาจะมีแปรงค่ะเกลี่ยรวมกันเงี้ยมันก็จะได้สีที่รวมกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราค่อยปักไป
ค่ะ อื ม
ก็คือ
ทีละ
ค่ะ
จริงๆก็ต้องต้องมีพื้นฐานหลายๆอย่าง
ค่ะอืม
ทีละชั้น
เลยนะ
ปักยังไงคุณปูปักให้ดูหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเหมือนนั่งอยู่ในห้องเนาะนั่งอยู่ในห้องห้องแต่งตัวแล้วก็คุณปูก็รอแล้วอยู่ดีคุณปูก็หยิบน้องขึ้นมาแล้วก็เหมือนเอาเข็มอะจิ้ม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 เข้าไปฉันก็นึกว่าเฮ้ยอะไรอะทำคุณใส่ทำบูดูอะไรหรือเปล่าจิ้ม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 อย่างนี้แต่ว่ามันเป็นวิธีการทำของเขาเหมือนมาก
เดี๋ยว เราต้องแบบ แบบจับทีละเส้นแล้วก็เรียง
ทำยังไงฮะ
เขา
เรียง
ปักปักลงไปยังไงฮะ
มีอาชีพนี้ด้วยเนาะอ่ะ
ปักลงมายังไงขอชมหน่อย อืม
เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะเราก็ค่อยๆเรียงขนนะคะถ้าสมมติเป็นที่หน้าเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเส้นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฮะฮะ
เราก็ต้องรู้ทิศทางของขนว่าขนมันเรียงไปทางไหนแล้วเราก็จิ้มลงไป แล้วก็เกลี่ยแล้วก็ตัดเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้เอากรรไกรมาเนี่ยค่ะเราก็จะเรียงเรียงเรียงไปเรื่อยๆให้มัน น้องแมวน้องหมาเขาจะมีลักษณะขนที่แบบว่าเรียง
เป็นงานที่ยาก
ฮะ
แตกต่างกัน
มาก
อืม
แบบแมวมันจะมีพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเรียงขนพุ่งพุ่งขึ้นไปอย่างเงี้ย
ฮะฮะ ทีละเส้นเลยเหรอทั้งหมดทั้งมวลนี่คือทีละเส้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
มันไม่ได้ง่ายเลยนะ
ใช่
เนี่ยขออนุญาตนะคะโอ้ยมันเหมือนมากตาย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 อย่างสมมติว่าเราต้องทำเนี่ยเราใช้รายละเอียดก่อนในการดูการพินิจพิจารณาต่างๆบางทีเจ้าของนะยังไม่รู้เลยว่าแมวของเขาหรือหมาของเขานั้นมีตำหนิด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนเริ่มงานค่ะปูก็จะคุยกับลูกค้าก่อนว่า
อืม
เออคุณลูกค้าตอนนี้น้องยังมีชีวิตอยู่ไหมหรือว่าไม่มีแต่ถ้ามีอ่ะเราก็ขอให้ลูกค้าถ่ายรูปในมุมที่แบบที่เราต้องการเอามาทำงานค่ะก็ก็จะเป็นแบบขอเป็นแสงธรรมชาติอะไรพวกนี้เพราะเราจะได้ดูสีขนจริงๆว่าสีขนของน้องอ่ะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าปูบางตัวก็ไม่ได้ไปเห็นตัวจริง
อืม
ฮะฮะ
เงี้ยใช่ค่ะก็เลย แล้วก็พอได้ได้ภาพอะไรเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะปูก็จะมาดูแบบรายละเอียดต่างๆที่น้องมีใน
อืม
อืม
ร่างกายน้องว่าตรงนี้มีตำหนิตรงนี้แล้วเราก็จะมาร์กไว้แล้วก็จะถามลูกค้าว่า
ค่ะ อืม
ตรงนี้ใส่ไหมอะไรเงี้ยลูกค้าบางคนก็ไม่รู้ว่าส่วนนั้น
ฮะฮะ
ขนาดนั้น
มี
เออนั่นน่ะสิ
เออแล้วเขาก็ไปดูหมาตัวเองว่าเฮ้ยมีตรงนี้จริงๆเหรอเนี่ยไม่เคยเห็นเลยอะไรเงี้ยค่ะมีค่ะก็มีจริงๆก็เลยต้องใส่ในส่วนต่างๆที่ปูแบบไปดูในภาพอะไรเงี้ยที่เขาส่งมาให้
อืม แล้วมีไหม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณเอแคร์พิธีกรท่านหนึ่งที่นี่เคยสั่งทำแมวเหรอ
อืม
ใช่ค่ะเป็นน้อง
ทำไมเล่าสิเขาไม่เคยเล่าเลย
น้องนกฮูกค่ะก็คือ
อ๋อชื่อนกฮูก
ลูกของเขาเองหรือเขาให้ใคร
ใช่ ของน้องเอแคเองของคุณยายค่ะ
เป็นแมอ๋ออ๋อคุณยายเป็น
อ๋อ
ใช่
แมวแต่ชื่อนกฮูก
ใช่ค่ะ
เหมือนกับคุณปูที่มาทำแมว โอเคคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เออ เออ
น้องนกฮูกตอนนั้นเขาเขาเขามาอยู่ดีเขามาสั่งได้ยังไง
อันนี้ เออ
คือปูอ่ะดูเวลาทำงานก็เปิด YouTube ไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ดูน้องเอแคอย่างเงี้ยแล้วช่วง
ค่ะค่ะ อืม
YouTube ตอนนั้นคือน้องนกฮูกหนีออกจากบ้านนะคะ
อ๋อเหรอคะอืม
ใช่ค่ะปูก็เลยแบบว่าเห็นว่าน้องหนีออกจากบ้านก็เลยทำเป็นหัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็ทักน้องไปแต่น้องก็น่ารักมากตอบแชทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยขอที่อยู่แบบว่าเราจะส่งหัวเล็กๆไปให้แบบเผื่อติดกระเป๋าแบบน้องจะได้ไม่ไปไหนแต่ทีเนี้ยเหมือนเหมือนพอของน้องได้รับแล้วค่ะแล้วน้องก็ลงในเพจของน้องว่าน้องเสียแล้ว
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อื
ปูก็เลยตกใจมากว่าเอ้า
ม
แบบทำมันเหมือนเป็นแบบอะไรบางอย่างที่มันดึงดูดหากันเพราะลูกค้าแต่ละคนปูก็คิดว่ามีอะไรบางอย่างที่เราได้มาเจอกันนะคะเพราะลูกค้าทุกคนก็น่ารักมากเลยอะค่ะที่แบบได้มาแบบทำงานร่วมกันนะคะ
อืม ค่ะอืม ค่ะอืม
แล้วตอนนั้นน้องไอแคร์ก็เลยทักว่าทำน้องตัวใหญ่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะปูก็เลยให้น้องไอแคร์ดูว่าเนี่ยทำได้มีแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าลายเปิดมันค่อนข้างยากมากเลยเพราะว่าก็เป็นตัวแรก
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ที่แบบว่าได้ทำลายเปิดอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
ลายเปิดคือ
เป็นน้องแมวลายเปิดแบบสีสีเยอะๆอะค่ะ
เป็น สีสีแบบนี้ไหมคะ
อ๋อ
อืม
สีแบบเยอะๆเลยลายเปิดอะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ๋อ
ค่ะสีดำส้มอะไรผสมกันเยอะๆค่ะ
ลายลายของ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ ก็คือก็ขอดูรูปก่อนว่ามีเยอะมากแค่ไหนเงี้ยค่ะน้องก็เลยส่งรูปมาให้มีวิดีโอเนี่ยก็ค่อนข้างชัดมากใช่ใช่ค่ะ
อืม ก็แกะไปเรื่อย
จริงๆแล้วการทำการทำแบบนี้นะน้องหมาน้องแมวนะทำให้เขามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งแล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจนะ
ๆมา
สำหรับคนที่เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะเพราะว่าเขาคิดถึงจริงๆ
นี่นอย นี่นอยรอเลยนะ
อืม
รู้สึกเศร้าเลยอะ
เออมันคิดถึงจริงๆแบบคนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอ่ะจะรู้จริงๆว่าแบบพอเวลาน้องหมาน้องแมวจากไปแล้วอ่ะเราก็ยังแบบอยากเห็นหน้าเขาอยากเห็นลูกเนี่ยพูดจะร้องไห้แล้วเนี่ย
มาเปลี่ยนบรรยากาศมา
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ออเดอร์ตอนนี้เยอะไหม
ตอนนี้
ตอนนั้นตอนน้ำตาไหลแล้วเนี่ย
ตอนนี้คิวอยู่วันที่สิบกรกฎาคมประมาณเดือนกรกฎาค
ฮะ
มปีนี้ค่ะ
เดือนเจ็ด
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ประมาณเดือนสาม
ป่วยไม่ได้เลยนะเราเนี่ย
ใช่ค่ะห้ามตาย
ออเดอร์รัน
ห้ามป่วยห้ามตาย
ห้ามป่วยห้ามตายนะไม่ได้เลยนะ
ไม่มีผู้ช่วยไม่มีอะไรเลย
เอ่อเอ่อตัวงานค่ะปูทำเองแต่ว่าเรื่องแบบว่าบางทีเรื่องแชทอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแฟนช่วยอะไรอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
ทำกันเอง
ค่ะอืม
ใช่ค่ะก็อยู่กันสองคน
แต่น้องจะไม่เกิดขึ้นได้เลยถ้าขาดคุณปูไป
ใช่ค่ะ
อืม
ห้ามป่วย
หลายคนค่ะอาอยากจะลองละลองว่าอ่าโอเคน้องหมาน้องแมวน่ะคิดถึงมากๆแล้วอยากจะให้เขากลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะอยากจะให้คุณปูทำให้ติดต่อคุณปูได้ที่ไหนบ้าง
เอ่อติดต่อได้ที่เพจร้านเมมวา
เออ
Needle Fitting เลยค่ะ
ค่ะ อืมใครที่สนใจนะคะอยากจะให้น้องหมาน้องแมวนะคะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ติดต่อคุณปูไปได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณปูมากนะคะ
ค่ะ จ้า ปูขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ้ะ
และต่อยังยัง
ดูก่อนสิมัน
นั่งก่อน
ยัง
จะรีบไงหิวแล้วคุณปูหิว
ไม่เขาต้องรีบไปปักมันก็เอาเด้อเขารันแน่นแน่นมากเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ปูเดี๋ยว
จบ ถามว่าจบแล้วใช่ไหมคะจะได้ไปปักเลย
ก็ไม่ทิ้งจังหวะให้แบบเออพูดอะไรเลยเดี๋ยวเราจะยกนะคะอาหารฟิวชั่นนะคะสไปซี่คักนะคะมาไว้ที่นี่ที่ช่องเจ็ดเลยค่ะอาหารแซ่บๆนัวๆเจอกันค่ะ
ไปได้ยังคะกลับไปได้ยัง โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่ใช่อาหารที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ ทองเส้นใหญ่เบ้อเร่อกันเลย
รวยมา
ตายตามันมองไปแล้วมันไปถูที่ทองเลยแกงส้มแกงส้มขนาดกิน
ก ไม่กินแล้วไม่ได้กินแล้ว
กินหอมขนาดนี้สนใจทองก่อนดีกว่า
ไม่ได้ใส่มาแค่วันนี้นะ
ฮะ
ชีวิตจริงอยู่ที่ร้านก็ใส่
ร้านสไปซี่คักนะคะคุณโอมผู้จัดการร้านค่ะ
เอ อ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับสวัสดีค
ะสวัสดี
ะสวัสดี
รับ
ค่
ค่ะคุณ
สวัสดีครับ
ะ
โอมใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วคุณแม่คือ
คุณวีครับ
วีค่ะ
คุณวีค่ะสัญลักษณ์เลยเราต้องใส่ทอง
พี่บี พี่บีคือ
ครับ มันเป็นกิมมิคของร้านเราครับใช่ครับเป็นกิม
อ๋อเหรอฮะ
ทองจริงอยู่นะ
มิคของร้าน
เหมือนไหมคะ
เหมือนไหมครับเหมือนไหมครับ
แม่
ของจริงค่ะ
ทองจริง
แม่ แม่จูนบ
ค่ะ
ของจริงของจริงของจริง
อกว่าทองจริงแม่บอกว่าเหมือนไหมคะ กัดก็เออใช่ไหมเขาบอกว่าสมัยก่อนเวลาจะดูว่าทองจริงทองปลอมเอาฟันกัดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ลองเลยไหมครับ
อ่าค่ะ
แข็งอยู่
ทองอ่ะจริงฟันอ่ะปลอมละ
แบ่งกันไหมคะ
เพราะว่าฟันจะหักแล้ว
ฟันแตกแล้วค่ะ
นะคะ ร้านสไปซี่คักค่ะ ถือว่าเป็นร้านอาหารไทยอีสานที่ทุกคนเนี่ยกินได้
อืม
คอนเซ็ปต์นี้มันเป็นยังไงเอ่ย
ใช่ครับ จะเป็นอาหารฟิวชั่นสำหรับแบบ step อ่าเหมือน
ค่ะ อืม
concept เมียฝรั่งอารมณ์ประมาณ
อ้าวเหรอ
อ่า
นั้นจะเป็นคอนเซปต์เมียฝรั่งประมาณนั้น
อืม ค่ะค่ะ
พูดอังกฤษคำไทยคำ
คือจะพูดอังกฤษคำไทยคำถูกต้องครับอย่างเช่น
อืม
อย่างเช่น
อ่า อย่างเช่น
ค่ะ
สไป
สไปซี่คัก
spicy คัก welcome เด้อครับ
welcome เด้อค่ะ
อ๋อค่ะ
ประมาณนี้ครับ จะเป็นประมาณ
อ๋อ
จ้ะไม่ไม่ได้ชอบในการทักทายนะคะชอบในการส่งซิกว่าแกแก
นี้ครับ
แกเอาแกเลยเออ
ถึงคิวเธอแล้วเร็ว
เออไปวันหลังนับเลยหนึ่งสองสาม
ๆลองจับ
ไม่ต้องนับไม่นับ
แกมาละแกตาแกละตาแกละอ๋อสไปซี่คักสวัสดีเด้อค่ะ
เออ
ใช่ครับ welcome เด้อครับใช่ครับ
น่านะคะ welcome เด้อค่ะเด้อครับนะฮะทำไมมันถึงถึงเป็นกิมมิกนี้เอ่ย
ก็ทางร้านอาหารของเรานะครับ จะเป็นอีสานแบบเต็มรูปแบบแต่เราอยากจะมีการฟิวชั่นกับอาหารที่เป็นแบบแนวตะวันตกบ้างเป็น western พวกนี้บ้างให้มันร่วมสมัยมากขึ้น
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะอืม
ทานง่ายได้สำหรับทุกท่านทุกครอบครัว
จ้ะ
นี่ฟิวชั่นเห็น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใช่ครับอย่างอย่างอย่างเงี้ยที่เห็นจะเป็นน้ำองุ่นไข่ปลาสตรอเบอรี่ก็จะเป็นองุ่นไทยผสมกับอ่าผลไม้ของ
เออ ค่ะ
เป็นสตรอเบอรี่ความเปรี้ยวหวานอยู่ในนั้น
ค่ะ อ่ามาเราไม่เชื่อหรอกคุณจูนเรามา
อ่า
ไม่เชื่อไม่
เลยนะคะ
อยากให้ลองชิมครับ
เชื่อ
คราวนี้เราต้องชิมกันไวหน่อยเพราะว่า
เราเริ่มเราเริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้เลยดีกว่ามา
กลิ่นของแกงส้มเนี่ยปะทะมากเลยแต่ว่าอันนี้ก็น่าตาน่าทานมากอย่างสมมติเรายำกินอยู่ที่บ้านก็พวกยำมะนาวเอยยำอะไรเอยอย่างนี้ว่าไปนี่แบบ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อู้ กินกะปิ อืม
รสชาติอุ้ยอันนี้มี
โอ้นี่หอม
อันนี้มายมมีมายมด้วยเหรอฮะ
ค่ะมะยม
อ๋อมายม
อืมอืมอืม
ยังไง บอกออกมาพูดออกมา
อร่อยมาก มันคืออะไรคะพี่
ตำองุ่นไข่ปลาสตรอเบอรี่ครับผม
โอ้ยน้ำยำอะไรเนี่ย
จะมีกะปิอยู่ในนั้นครับกะปิกับปลาร้าผสมเข้าไปในนั้นครับผม
ทำไมอร่อยอย่างเงี้ย
อืม แซ่บ
ใช่ครับ
ลักษณะมันเหมือนว่าลักษณะมันเหมือนว่าเป็นแบบเอ่อกะปิหวานเอากะปิหวานกะปิโวอะไรงั้นเอามาผสมกันแล้วก็ยำกันลงไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับผสมกับปลาร้านิดหน่อย
อืม
อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยอืมอันนี้ดีเนาะ
ครับผม texture จานนี้จะให้ความ
ตาตาตายายจูนตาเธอตาเธออืม
อืมเราจะมีมะยมอยู่ในนั้นด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวคือ
โอ้
ฮะ
น้ำของน้ำยำของเราเนี่ยจะออกหวานนิดนึง
อืมอืม
จะเราจะมีมะนาวกับสตรอเบอรี่เพื่อจะมาตัดความเปรี้ยวให้มันรู้สึกว่า
อืม
refreshing มากขึ้นเวลาทานจานนี้
อ่ะ
อร่อยมากอ่ะ
เข้าไปครับ
และองุ่นเขาสดชื่นนะเธอองุ่นเขาสดชื่นแล้วเป็นองุ่นไร้เมล็ดนะมันแบบทานกรุบกรับกรุบกรับได้เลยนะเธอหลายคนมาสั่งนี่ไม่ใช่ไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ
แต่ เจอมะยม
หลายคนมองเนาะอืม
เจอมะยมตายเลยนะ
อืม แล้วสตรอเบอรี่ดูดน้ำปลาร้าดีดีอืมอร่อย
อืม อืม
น้ำชนะห้ามยุ่ง
กะปิจากไหนเนี่ย
ครับ
กะปิจากไหนคะ
กะปิสั่งมาจากมาจากทางใต้ครับใช่ครับมาทางใต้ครับ
ใต้ออกมาจากใต้เหรอฮะ
อืม
กะปิมาจากทางใต้ครับ
คือวัตถุดิบแบบมันมันเริ่มจากดีไง
ทางใต้ค่ะ
ฮะฮะอืม
ใช่ครับ
กะปิดีคือก็คือจบเนี่ย
ถูกต้อง
ใช่ครับ แล้ว
เอาแซ่บ
อยากอันนี้มากแกงส้ม
ครับ
แล้วยังไงฉันตักใส่ถ้วยแกงเหลือง
แกงเหลืองครับ แกงเหลืองปูไข่ครับผมมะละกอครับ
เดี๋ยว อ๋
ใช่ครับ
แกงเหลืองปูไข่
อนะฮะอืม ค่ะ
ใช่ครับ
นี่นี่นี่ เอาช่วย
แต่หลากหลายนะมีใครเป็นมีใครเป็นคนใต้แท้ไหมฮะตรงนี้
นี่เอาใส่ถ้วยนี้ให้
เรียกแกงส้มหรือแกงเหลือง
แกงเหลืองค่ะ
แกงส้ม
อ้าวตีกันก่อนนะ
คนแม่คนใต้ปะ
อีสานค่ะ
คน
อันนี้บอกแม่แม่บอก
คนใต้แท้ๆเขาจะเรียกว่าแกงส้ม
ใช่
ถ้าเป็นคนภาคอื่นเขาจะเรียกว่าแกงเหลืองเนาะใช่ไหมคุณพี่คุณพี่จังหวัดอะไรคะ
ถูกต้องถูกต้องครับใช่
สงขลาเนี่ยแต่ถ้าสั่งที่ร้านอันนี้เมนูชื่อว่า
นี่นี่
แกงเหลืองปูไข่ครับผมมะละกอครับผม
แกงเหลืองปูไข่อ๋อแกงเหลืองปู
ที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่เป็นมะละกอนะครับ
น้ำเป็นไง
อืม
ตาตาตาเธออะวันนี้ตาเธอแบบกรอกไปกรอกมาแบบทั้งรายการนี่ฉันตักมาแล้วฉันตัก
คนมากอ่ะ
ไข่ไข่อืม
ไข่ปูใช่ครับ
ร้อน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 ควันขึ้นนะ ค่ะคุณพี่ไม่ต้องจ่อกล้องก็ได้เดี๋ยวหนูกลืนเข้าไปร้อนแน่นอนอืม
โอ้ตายแล้ว
อืม
น้ำแบบ จุนรู้เลยอ่ะจุนเป็นคนชอบแบบกินแกงใต้อ่ะ
แล้วตาทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยอ่ะ
มันแซ่บอ่ะ
ลองดูครับ
แล้วได้กลิ่นอะไรไหมคะ
กินอะไรฮะ
ของมะกรูดค่ะ
อ๋
อ่าจะมีกลิ่น
อ๋อ
ออืม
หอมของมะกรูด
หอมมะกรูดเข้าไปด้วย
ค่ะ จังหวะแม่ดีมากได้กินอะไรไหมคะ มะกรูดอืม ปลาค่ะปลาอะไรเอ่ยนะตรงนั้นนะเธอนอนกันอยู่
อันนี้จะเป็นเมี่ยงปลากระพงครับผมของเราจะเป็นเมี่ยงปลากระพงทอดครับผม
อืม
อืม
เราจะแล่ออกมาเป็นเดละหั่นเป็นลูกเต๋า
ค่ะ
แล้วก็นำไปทอดครับผมแต่ส่วนสำคัญที่สุดเลยอยู่ที่น้ำเมี่ยงของเราครับ
เป็นยังไงเอ่ย
อืม
อืม
ทำมาจากกะปิ
เจ๊ใส่มา
ค่ะกะปิแล้วก็ข่าแก่
นะครับผม
ไอ้อย่างนี้มันกินกันเราต้องมาจิ้มเลยไหม
เจ๊เอาใบชะพูห่อรองมาเลยเจ๊
ใช่ครับเอาใบชะพูห่อได้ครับ
เนาะ
เขาเนื้อใช้มือ
จะหอมมะพร้าวคั่วมากๆนะครับ
บอกให้ลองใส่ชามมาเจ๊เขามาวัดดูแล้วปรากฏว่าไม่พอดีเขาเลยไม่เอาละจะใส่มือจะให้ฉันกินทั้งคำอย่างนั้นแหละอืม
จะหอมมะพร้าวคั่วมาก
อืมอ๋อข้างนี้คือใส่มะพร้าวคั่ว
ๆใช่ครับ
อืม
ตายละตายละโอ้โห
นี่นี่
อืม
นี่ต้องมีนี่
อืม
อ่ะพริกหน่อย ให้รุ่นพี่ค่ะ
ให้หนูแอมเหรอแม่
ใช่
ขอบคุณค่ะแป๊บนึงเมื่อกี้กล้องจับไว้เขาสอดพริกสอดใดเข้าไปข้างใต้ป่ะ
<laughs> สองชิ้น
หัวเราะอย่างนี้จริงๆแน่เลยยายจูน
สองชิ้นหลวม
อืมโอเค
ๆชิมค่ะ
อืม อืม
ไม่ค่อยได้กินเมี่ยงนะ
แป๊บนึงนะ ของฉันอะให้ชิ้นเท่านี้ ของตัวเองอะกินชิ้นเท่านี้
เมี่ยงเมี่ยงปลาไหนนะคะ
เมี่ยงปลากระพงทอดครับผม
อืมอืม
เป็นไงบ้างครับรู้สึก
อืม อืม
กินมะพร้าวหอมไหมครับ
นี่เลย
ใช่ครับ
นี่เลย
หอมน้ำเมี่ยง
น้ำเมี่ยงเลยค่ะทุกคน
พระเอกดีกว่า
อืม
ไอ้ของเรานะครับเป็นขาหมูสไปซี่คักครับผมเป็น signature ของร้านครับผมตัวนี้จะมีเครื่องแกงแดงครับผมมีกะปิมีพริกกะเหรี่ยงครับผม
พริกกะเหรี่ยงโอ้ตัวเผ็ดเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
คือ texture ของจานนี้จะเป็นมีความเผ็ดร้อน นะครับมีความกรอบของข้าวตังนะครับผม
อืม
ตัวขาหมูจะหั่น จะทอดออกมาได้กรอบพอดีครับ
แล้วไม่ใช่หั่นมาน่ะชิ้นเล็กเอาไว้กินชิ้นใหญ่เอาให้ฉันอีกนะ
ขออนุญาตใช้มือแบบนี้เลย
อืม ได้เลยจ้ะได้เลยจ้ะได้เลยจ้ะ
เราต้อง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 คั่วกันอะไรแบบนี้ป่ะคะ
ครับสูตรของทางร้านเราก็จะมีเครื่องแกงแดงครับผมเป็นพริกกะเหรี่ยงครับผม
อืมอืม
อืม
อืม แล้ว ไหนสิ
ที่กรอบๆนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่ครับ จะเป็นข้าวตังทอด
อืม อืมอร่อยมาก
อืม มาละมาละส้มตำปลาร้าที่บอกว่ากินกับอะไรก็อร่อยปลาร้าใส่อะไรก็อร่อยค่ะ
ใช่ครับ
จ้ะ
ปลาร้าของเราต้มสูตรพิเศษครับผม
ใหญ่มาก
จ้ะสูตรพิเศษยังไงไหนลองพูดสิปลาร้ามาจากจังหวัดอะไร
ผมเชื่อว่ามันไม่เหมือนที่ทุกที่ที่เคยทานมา
ตาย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 เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาเลย
ปลาร้าอย่างแม่จังหวัดไหน
คันสิมาก็มาแต่อุบลแหละเนาะเออแม่ครัวก็มาจากอุบลเนาะ
อ่า ปลาร้าอุบลค่ะคุณผู้ชมดิฉันแปลให้นะจ๊ะจ้าอืมแล้วมีอะไรอีกสูตรลับเป็นยังไงอีกแม่อืม
<laughs> ค่ะ ค่ะก็มีส่วนผสมผสมต่างๆที่เราทางร้านอ่ะ
จ้ะ
มีมีมาให้จากเชฟใหญ่นะคะเป็นของเชฟใหญ่ที่ท่านแนะนำมาให้ทำอะค่ะ
อืม
แต่ที่แน่นอนคือเราจะคัดสรรวัตถุดิบที่ใหม่
ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะที่ใหม่เสมอ
เสมอ
ฮะ
ใช่ครับสดแล้วใหม่คือมันเป็น
ค่ะ
ของร้านทางร้านเลยครับเราจะคัดแต่วัตถุดิบที่ดี
คือเขาเรียกอะไรรสชาติถึง
อืม
ถึงถึงรสชาติใช่ครับใช่
เออ
ทำถึงเครื่อง
ครับ
ใช่ใช่ใช่
จะถึงเครื่องถึงรสชาติครับ
ปลาร้าถึง
ต้องลองตัวนี้ค่ะ
นี่คือ
นี่ก็อร่อยข้าวคลุกปลาร้าค่ะ
ข้าวคลุก
อืม
ค่ะสูตรของทางที่ร้าน
ปลาร้า มาเลย
แต่มันไม่ใช่ข้าวคลุกปลาร้าธรรมดานะครับเรามีกาก
มามาแม่
ค่ะเรามีกากหมูด้วย
หมูโรยด้วยครับ
เฮ้ยเอาพริกเอานี่เลยดิ
ฉันจะเอากากหมู นี่ feel กาก feel ใด อืม อืม
คอนเซ็ปต์ของร้านก็คือจะจัดจ้านทุกอย่างครับ
หอมก่อนเลย
อืมฮะ
ตามชื่อร้านเลย spicy ตรงตัวครับ spicy แล้วก็คักมีความคักความนัวอยู่ในนั้นครับผม
อร่อยนะอร่อยนะอืม
อร่อยจังเลยอ่ะ
อร่อยทุกเมนูเลยนะคะทุกอย่างมันเป็น spicy หมดเลย
อร่อยหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อร่อยหมดเลยแล้วก็เป็น spicy แต่เป็นขึ้นต้นด้วยรสชาติเผ็ดหมดเลยมันมีเมนูไหนที่ไม่ค่อยเผ็ดให้เด็กทานได้ไหมฮะนอกจาก
เหลือเหลือเหลือ
อ๋อ
เราสองคนที่ไม่เผ็ดเด็กทานได้มีอันไหนอีกไหมฮะ
โอ้
ยังมีเด็กทานให้ที่เด็กทานได้เราโอ้เราจะมีไข่เจียวโหระพากากหมูอย่างนี้ครับผมเรา
อ่า
อืม
ก็ยังมีบริการไข่เจียวหมูสับทั่วไปครับผม
ฮะ อืม
อันนี้ตำหลวงพระบางค่ะ
อ่า
ค่ะตอนนี้
ซึ่งตำหลวงพระบางปกติเส้นก็จะไม่เหมือนตำส้มตำ
ค่ะ
เนี่ยเส้นจะ
ทั่วไป
ใช่ค่ะ
เป็นเส้นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ไหมฮะ
จะเป็นเส้นที่เราขูดบางๆค่ะ
เส้นแบนๆขูดๆแบบนี้
เวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะได้รสชาติของตัว
ค่ะ
โอ้โหน้ำปลาร้า
มะละกอ
อ่า
ด้วยค่ะ
นั่น
อือหืออื้อหืออร่อยมาก
เออตามไปที่ร้านหลายอันเขาทำทำเนี่ยดิฉันติดใจอันนี้มากเพราะว่าร้านหลายๆร้านอ่ะมียำมีอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ค่อยมียำในลักษณะนี้อยู่เอออันนี้อร่อยรสชาติมันเข้ากันแล้วมันเป็นแบบ
ใช่อันนี้อร่อยมากค่ะ
feel เป็นกะปิอย่างเงี้ยเออเอามาผสมผสานกันอร่อยหลายคนอยากตามไปทานแล้วค่ะสไปซี่คักค่ะอยู่ตรงไหนเปิดปิดกี่โมงคะ
โอเคครับร้านสไปซี่คักนะครับเราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าครับอยู่ที่จรัญ แปดสิบหกทับหนึ่งครับผมเลยจากโรงพยาบาลยันทีมานิดนึงครับผมก็อยู่ใกล้
ฮะ อ่าค่ะ
จะเป็น สถานีรถไฟฟ้าบางอ้อลงได้เลยครับผมยินดี
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับเปิด สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มครึ่งครับผม
ค่ะเรียกว่าถึงบางอ้อก็ลงได้เลย
ของทุกวัน ใช่ครับ
นะคะโอเคซึ่งจริงร้านคือบรรยากาศดีด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเป็นร้านติดริมน้ำ
เป็น ริมน้ำใช่ครับเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นวิวของรัฐสภาครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า
ใช่ครับ
ฮะโอเคอะตามไปทานกันได้นะคะร้านสไปซี่คักนะคะรับรองแซ่บแล้วก็อร่อยแน่นอนนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณคร
ค่
ขอบคุณ
ับ
ะ
มากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อไปสิ
ไม่
ซี่คักขอบคุณหลายๆเด้อครั
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อ่า
บ
เดี๋ยวเรามาปิดรายการนะคะด้วยแบบว่าคอนเซปต์ของร้าน สไปซี่คัก ดีกว่านะคะแต่ว่าเดี๋ยวมาพบกับพวกเราได้นะคะทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาเที่ยง ยี่สิบห้า นะคะทางช่อง เจ็ด HD นะคะวันนี้พวกเราหนึ่ง สอง สาม
เห็นเป็น
เห็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องขอบคุณ
เรื่องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ